สวัสดีครับทุกๆคนกันด้วยนะคะ วันนี้มาอยู่กับผม Poli Z นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม โทมัส Simulator มันมีอัปเดตมาใหม่ ของมันมีอัปเดตมาใหม่ โอเค เรามันจะมา เฮ้ยโทมัสดูสวยมากเลยอันนี้ ฉันดูดิ มีคันมาใหม่คือโทบี้โกลดันเอ็ดเวิร์ดอันนี้ผมนึกไม่ออกว่าชิ้นนี้คืออะไร ผมจะ spawn โทบี้ โอ้ย ขอโทษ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  โอ้ยฉันรู้ว่านี่ นี่ก็มี เราจะขับโทบี้ไป แล้วอันนี้คือโทบี้ ฉัน ว่ามีโทบี้คันหนึ่งตรงนี้ด้วย ช้าลงเลย ทุกคนทุกคนทุกคน ทุกคนทุกคน ตอนนี้จอดมาดี โอเคฉันรู้ว่าเราจะกลับไปเหมือนเดิม แล้วต่อไปเรา โอเคเราให้เขาสปอนก่อน โอเคโอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ เราจะสปอนต่อไปอันนี้คือโกดันโกดัน อันนี้จะเป็นไลฟ์ทัวร์ไลฟ์ทัวร์ นี่ เลดี้ออกไปก่อนขอเลดี้ออกไปก่อน กูต้องเอาตรงนี้เอาคันนี้ออกไปก่อน เออ เฮ้ยไปเดี๋ยวนี้ โกดันไปจัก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  จักจัก โซโดชิปปิ้ง โอเค โอเคนี่ก็โกดัน โกดันลบไป ต่อไปเราจะไปวาร์ปไปกลับไป เราจะดูอันนี้ เราจะดูเอ็ดเวิร์ด ไม่ได้เอ็ดเวิร์ดขอรอดู รอด้วย เอ็ดเวิร์ดมาเดี๋ยวนี้ โอ้แฟนนี้ออกไปก่อน เรียบร้อยจัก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  หรือ กับ วายโทมัสขอโทษโทมัสโอ้ย โอเคต่อไป เราจะดู เราจะดูอันนี้ โอ้ย ไม่รู้คันนี้คืออะไรอาจจะเป็นไลออนแน่ๆเลยไลออนแน่ๆเลย แต่ไอตัวนี้มันไม่หมุนแต่ ก็จะจะมีการซ่อมแซม โทมัสเป็นไรเอาออกไปก่อน ขอโทษครับ โทมัสเป็นอะไร โทมัสออกไปขอบคุณมาก เอ๊ะหรือว่าเรา ต่อไปอัปเดตต่อไปจะเป็น Halloween Event Halloween Event ก็คือ โอ้ยขอเออโทบี้ออกไปก่อนปุ่มก็ไม่มี ปุ่มก็ไม่มี ตรงนี้ออกไปก่อน ปุ่ม X ก็ไม่มี โทมัสขอโทษโทมัสขอทางด้วยโทมัส เดี๋ยวจะต้องเลื่อนโทบี้ให้เขา ผมจะเลื่อนโทบี้ให้เขา โอเคขับโทบี้ต่อ โกดัน ขอโทษนะโกดันออกไปก่อน ตรงนี้หรือเปล่าตรงนี้หรือตรงนี้หรือตรงนี้ โอเค วางกลับไปต่อ ต่อไปเราดู ดูเราจะ เราจะขับไลฟ์ทัวร์ ไลฟ์ทัวร์นี้คือนี่คือไลฟ์ทัวร์โทมัส แต่ไลฟ์ทัวร์โทมัสมันจะใหญ่กว่า แบบกันขนาดแบบนี้ มันใหญ่กว่าแบบนี้ ขอทางด้วยครับ ขอทุกคนขอโทษขอโทษขอตามมาลบออกก่อน เอา คนคน ไม่ทัวร์ จะเปลี่ยนหน้าได้ไหม มันไม่รู้ว่าเปลี่ยนหน้าจะได้ไหม จุกจุก speed แรงมาก speed แรงมาก ลืมรุม โอ้ยขอโทษ รถ เหมือน เหมือนตัวนี้อาจจะติดอยู่ เหมือนคัน เราว่าเราจะหลุดออกจากราง เราจะไปรอให้คนนี้เขาไปก่อน เอาทำไมโทมัสดูน่าโกรธแล้ว โอเค คลาสสิกโทมัส เราจะขับนี้ไปเลยดีกว่า เลี้ยวซ้ายครับ ถ้าเกิดใครชอบ อ้อ ไอเกม Roblox ก็อย่าลืมกดไลค์กด กด Subscribe กดกระดิ่งถ้าเกิดใครชอบ ชอบ โอ้ย ข้ามไลฟ์ทัวร์ได้ โอ้ ข้ามได้ด้วย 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 วัน เออ ข้ามได้ด้วย เดี๋ยวฉัน ฉัน ฉันว่า เอ้ย เบรกก่อน ก่อน สวิตช์ไป เดี๋ยวพัด เดี๋ยวอัปเดตต่อไป มันจะมีแข่งขัน เอ้ย โอ้ย ผมต้องว่ารีบูทอาจจะติดอยู่ อ๋อ เดี๋ยวไปก่อน ปูน ปูน จะกระจะปูน โอ้ย เดี๋ยวโค้งนี้ก็สะดวกกว่า เซนดี้ โอ้ ผมมีเซนดี้ โอ้มันจะเซนดี้ออกไปก่อน เอ้า ออกไม่ได้เหรอ ได้แล้ว เซนดี้ผมไม่อยู่ โอ้ผมอาจจะมีอยู่ตรงนู้นนะครับ โอ้ผมอาจจะมีอยู่ โอ้ ดูมันจะมืดดิ คาโกคา คาโกคา มาถึง มาถึงคาโกกาแล้ว ถึงเป๊ะ มันก็เราจะ เราจะต่อไปเลย ก่อนเราจะจบเราต้อง เออ ขบวนก่อน โอเค โอ้ไม่รีบู ไปเลย โอเค วันนี้ อย่าลืม วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะ แล้วก็จะเกิดมีอะไร โอ้ย โอ้ย ขอโทษ ผมไม่เข้าใจรีบูทมันอยู่ตรงนี้ โอเค วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่ติดตามชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย